เองหายใจลึกๆมองหน้าอยู่นี่
เนี่ยถ่ายรูปเนี่ยปกติเนี่ยอยู่บ้านเนี่ย
อยู่ที่บ้านตัวเองมันจะไปตกอะไรแล้ว
ไอ้ถามอยู่ไหน น้องรักน้องรัก
ไม่มีใครเป็นอะไรเลย
เองหายใจลึกๆมองหน้าอยู่นี่
เนี่ยถ่ายรูปเนี่ยปกติเนี่ยอยู่บ้านเนี่ย
อยู่ที่บ้านตัวเองมันจะไปตกอะไรแล้ว
ไอ้ถามอยู่ไหน
ไม่ต้องใช้แอป
พี่ยุ้ยเขากินไปเท่าไหร่เขากิน
ครึ่งชิ้น
ไป ฮะ
ครึ่งชิ้น
ไม่ถึงหนึ่งชิ้นเหรอ
ไม่ถึง
ชิบหายแล้วกูกินไปชิ้นหนึ่ง
ตอนแรกมันจะหาย
สวัสดีครับผมคนในคลิปนะฮะที่ออกหลอนๆเออไปหน่อยเมื่อคืนนั้นนะฮะ คือสติหลุดครับก็คือ บอกเลยผมกินบราวนี่ปีศาจนะฮะ มันแรงมากคือมันก็มีการท้าทาย กับผมระหว่างน้องนะครับก็คือประมาท หน่อยๆ นะฮะ ก็คือน้องมัน ผมอะทั้งบ้องทั้งพันลำมันไม่เป็นไรมันแบบคิดว่าตัวเองแน่คิดว่าตัวเองเก่งก็บอกมาเลยเอามาเลยมาลองเลยอย่างนี้น้องก็บอกว่าสั่งสูตรแรงมาเลย โอ้โหผมกินเข้าไปนะครับ มันมาช้าแต่มาหนักเลยอะต้นเขาเรียกต้นยานท้ายนรกเลยอะ กินไปโอ้โหมันเหมือนวิญญาณจะหลุดจากร่างออกจากร่างใจแบบมันเต้นแบบปุ๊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 บเหมือนพี่ที่เขามาตอบในคอมเมนต์นะฮะว่าอาการเหลืองเหลืองนะผมก็ไม่เข้าใจแล้วมีคนบอกว่า โจอี้บอยก็เตือนแล้วทำไมไม่ฟังไม่ดูบางทีผมไม่ค่อยได้ดูเสพข่าวบางทีก็จะเล่นแต่ TikTok บ่อยกับ Facebook นะบางทีก็มันก็ไม่ได้เลื่อนเจอเห็นนะครับก็แต่ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะที่เข้ามาเตือนที่เข้ามาบอกแต่คือผมบอกเลยว่าเข็ดแล้วใครที่ว่าคิดว่าตัวเองแน่แน่ๆนะครับบอกเลยว่าอย่าลองมันทรมานและเกิดคนที่ ถ้าเกิดคุณ กินกันหมดวงเงี้ยผมว่าแย่ มันทรมานมากมันเหมือนวิญญาณจะออกจากร่างหลายคนบอกว่ามีการถึงกับขั้นสั่งเสียผมเลยครับอาการนั้นคือผมเลยสั่งเสียน้องสั่งเสียแฟนสั่งเสียใครไปหมดเป็นห่วงทุกอย่างเหมือนตัวเองจะตายนั่งอยู่ผมจะเป็นคนที่ดื้อไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยอะไรจะไม่ค่อยไปโรงพยาบาลแต่วันนั้นคือผมนั่งแบบไม่ไหวเลย มาร์คโทรหารถโรงพยาบาลเลยไม่ไหวพอรถโรงพยาบาลจะมาเขาก็ถามต้องถามมาบอกวางไม่เอาไม่เอากลัวไม่อยากไปให้เพื่อนคนที่เราไว้ใจพอมาถึงเรากลับกลายเป็นกลัว แล้วก็เขาบอกว่าให้กินมะนาวน้องมันก็กดดู search ดูนะครับในอินเทอร์เน็ตว่าให้กินมะนาวให้กินมะนาวอะไรเงี้ยผมกินมะนาวผมแหย่เข้าปากไปอ่ะน้องมันบอกว่าผมมาทำหน้าหยี แต่บอกว่าเค็มพอเอาเข้าไปอีกทีก็บอกเค็มแล้วผมก็ด่ามันโดยที่แบบเหมือนไม่รู้ตัวมันจะเหมือนมีหนึ่งคนแล้วมีเหมือนมี10ร่างอยู่ในตัวเราอ่ะมันเหมือนจะวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกเงี้ยแบบ แล้วก็จิตใจมันเต้นแรงวูบตัวเย็นขาลอย ลอยไม่รู้สึกเลยเหมือนขาหายผมร้องไห้ว่าขาหายขาหายผมเคยดูคลิปนึงที่เขาบอกว่าขาหายผมรู้เลยอ่ะอาการเป็นไง คือแนะนำมาทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ดีมัน คือผมว่าถ้าจะกินนะฮะ1ก้อน แบ่งเป็น8นะฮะแบ่ง4ก่อนแล้วแบ่งอีก2มันจะได้8ผมว่า ลองกินทีละนิดอย่างนั้นฮะแต่ว่าถ้าเกิดกินเยอะๆผมครึ่งนึงนะตอนแรกผมจะกินเต็มก้อนด้วยโอ้โหถ้างั้นนะ เกือบขิดฮะเกือบไปหวันเหมือนกันครับแต่ขอร้องเลยคนที่ทักมาขอชื่อร้านผมไม่ให้นะครับเพราะว่าเหมือนยื่นเหมือนผมจะเป็นคนไปทำร้ายพวกพี่ๆเพื่อนๆใน TikTok ผมไม่ให้นะครับเพราะมันอันตรายจริงครับถ้าอยากลองไปหาเองครับผมไม่แนะนำเลยครับฝากไว้อย่าลองครับขอร้องเลยฮะกราบเลยฮะอย่าลองอย่าลองไม่เอาไม่ดีครับขอบคุณครับ